อาเกสโตนิโฮมนะครับบอลมันก็เลยไม่ถึงแต่ยังมีครับจังหวะสองของศศลักษณ์เปิดเข้ามาสะบัดลูกนี้โอ้โหมาสองแตกแล้วเตะทิ้งเลยครับ
เปลี่ยนทิศทางตรงนี้นี่เต็มๆเลย โกลันคาวสิทธิ์โอ้โห
เจจีตัดเข้าในแล้วยิงไก่ลูกนี้ก็ตรงตัวของสมพรยศครับ
เพื่อนทำทางวิ่งให้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับแต่
บอลตั้งเตะครับ จากฝั่งประตูของสมพรยศ เปิดมา ชนไว้ก่อนแต่โมริกิก็ยังแข็งเหมือนครับแล้วบังไว้อยู่ค้ำไว้ข้างหลังมีให้แฟรงค์คัสไตด้าในกรอบมีสุพนัทนะครับแฟรงค์เปิดปั่นมาเสาสองสุภชัยตั้งมงโอ้โห มาตรงนี้โอกาสเน่งๆครับโอ้
เพื่อนก็ไม่คิดว่าบอลจะทะลุมาถึงขนาดนี้
ตัวกายค่อยเดินบอลขึ้นมา ออกขวาไปนะฤบดินทร์ มีเวลาเล็งครับเปิดลูกนี้บอลตกหมก หน้ากรอบเขตโทษนะครับยังมีแล้วแฟรงค์ซัดลูกนี้โอ้โหต้องทุบทิ้งครับสุชัยดึงเข้าซ้ายยิงสองหนึ่งครับโอ้ตรงนี้บุรีรัมย์มาแซงจนได้ช่วงท้ายเกมอีกแล้วครับ
แต่ว่า บี จี แล้วเกมที่มีประตูอีกแล้วนะครับ ดูอีกทีนะครับจังหวะยิง จริงๆแล้วเซฟเข้ามานะครับ แล้วมาเข้าทางสุภชัย พยายามจะปัดนะครับ ปัดแล้วเอาไม่อยู่นะครับ
ครับสายของธีรทร เปิดอินสวินยัดเข้าไปแล้วครับตรงนี้แต่ว่าไม่ลึกพอครับโหม่งทิ้งมา โดยวีระเทพ